เขา dividend ถูกไหม อย่าลืมว่า การเลือกซื้อหุ้นที่ดีเหมือนซื้อบ้านในทำเลที่ดี ถ้าหากเราซื้อบ้านในทำเลไม่ดี นั่นก็คือเราเตรียมติดคุกอะ <laughs> เหมือนซื้อคุกอะ ใช่ไหม เราต้องซื้อให้มันอยู่ในทำเลที่ดี อยู่ในทำเลที่มันมีโอกาสเติบโต นั่นคือดูว่าบริษัทเนี้ยเขาทำธุรกิจอะไร แล้วมันมีโอกาสเติบโตไหมในอนาคต ถึงแม้ว่าในช่วงแรกที่เราเข้าไปลงทุน หุ้นมันอาจจะยังไม่ได้เติบโตหรอก เพราะว่าเขาเอาเงินไปพัฒนาบริษัทเขาเอาเงินไปลงทุน สิ่งที่เราจะได้ตามมาก็คือ เปอร์เซ็นต์เงินปันผลในอนาคตที่เพิ่มขึ้น ข้อที่2ก็คืออาจจะได้ราคาหุ้นที่เพิ่มขึ้นในอนาคต เพราะว่าธุรกิจเขารันไปได้ดี ราคาหุ้นก็เลยเพิ่มขึ้น ประมาณนี้